น้อมกราบคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เคารพ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับอิมินา Channel สายทานแห่งธรรมะ สำหรับวันนี้ เราจะนำทุกท่านมารับฟัง ใส่บาตรลดกรรมทำทุกเช้าชีวิตไม่ตกต่ำ สำหรับกัลยาณมิตรท่านใดที่ได้เข้ามาติดตามรับชม รับฟังแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะคะ ใส่บาตรลดกรรมทำทุกเช้า ชีวิตไม่ตกต่ำ แนะใส่บาตรตอนเช้าแบบนี้แก้กรรมด้วยตัวเอง ช่วยให้ชีวิตดีขึ้น โดยหลวงพ่อจรัญ ทิตธรรมโม การตักบาตรประเพณีนี้ชาวพุทธถือกันว่าเป็นการสร้างกุศล และถือว่าเป็นการแผ่ส่วนกุศล ให้กับญาติผู้ล่วงลับไปแล้ว โดยเชื่อกันว่าอาหารที่ถวายไปนั้น จะส่งถึงญาติผู้ล่วงลับด้วย การทำบุญตักบาตรจะสมบูรณ์ต้องมีองค์ประกอบดังนี้ คือ ผู้ให้ต้องเตรียมใจพร้อมก่อนถวาย ขณะถวาย หลังถวาย ผู้รับคือพระภิกษุสามเณร มีข้อวัตรปฏิบัติที่ดีงาม ตามพระธรรมวินัย และสิ่งของที่ถวายจะต้องได้มาด้วยวิธีที่สุจริต ไม่เบียดเบียนผู้อื่นให้เดือดร้อน การตักบาตรคือประเพณีอย่างหนึ่งที่ชาวพุทธปฏิบัติกันมาแต่สมัยพุทธกาล พระภิกษุจะถือบาตรออกบิณฑบาตเพื่อรับอาหารหรือทานอื่นๆตามหมู่บ้านในเวลาเช้า ผู้คนที่ออกมาตักบาตรจะนำของทำทานต่างๆ เช่น ข้าว อาหารแห้ง มาถวายพระ ประเพณีนี้ชาวพุทธถือกันว่าเป็นการสร้างกุศล และถือว่าเป็นการแผ่ส่วนกุศล ให้กับญาติผู้ล่วงลับไปแล้วด้วย โดยเชื่อกันว่าอาหารที่ถวายไปนั้น จะส่งถึงญาติผู้ล่วงลับด้วย ท่านพระธรรมสิงหบุราจารย์ หลวงพ่อจรัญท่านแนะนำว่า ก่อนใส่บาตรให้จุดธูป3ดอกกลางแจ้ง ขอขมากรรม โดยตั้งนะโม3จบ แล้วกล่าวว่าข้าพเจ้าขอขมากรรมต่อเจ้ากรรมนายเวร ศัตรูหมู่มาร หมู่พาลทุกภพทุกชาติ ขอให้อโหสิกรรม ให้ขาดจากกัน หลังใส่บาตรเสร็จทุกครั้ง ให้ตั้งนะโม3จบ แล้วกล่าวว่า กุศลที่ลูกได้ทำแล้วขอถวายแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า5พระองค์ ขอให้ทุกพระองค์นำส่งบุญให้ข้าพเจ้ามีเดชปัญญา โภคะขอให้สมหวังสมปรารถนาทุกเรื่อง ขอให้มีบุญบารมี เต็มขั้นเกิดสภาวะธรรมตามบุญวาสนาที่ได้ทำมาจากทุกภพทุกชาติโดยเร็วเทิน และขออุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรทุกภพทุกชาติ ด้วยวิญญาณศัตรูหมู่มาร หมู่พาล เช่น มนุษย์ หุ้นส่วน เพื่อน ในครอบครัวทุกภพทุกชาติ เอ่ยชื่อได้ยิ่งดีขอให้อโหสิกรรม ขอให้ขาดจากกัน ณ เดี๋ยวนี้เทิน ขอให้อุปถัมภ์ค้ำจุนข้าพเจ้า ถ้าทำบุญด้วยข้าวสารเป็นกระสอบ หรือถมทรายดินก็ตั้งจิตอธิษฐานว่า ผลบุญนี้ขอให้ข้าพเจ้า ร่ำรวย เหมือนเมล็ดข้าวสาร เม็ดทรายดิน เจ้ากรรมนายเวรตามเมล็ดข้าวสาร ตามเม็ดทรายดิน ขอให้ได้รับ และขอให้อโหสิกรรม หลุดขาดจากกัน ณ บัดนี้ด้วยเทอญ ขอให้ข้าพเจ้า มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง พบแต่ผู้อุปถัมภ์ค้ำชู กรณีที่ดวงตกมาก ขอให้แผ่บุญให้ตนเองให้มากๆ บางท่านก็แผ่ให้ผู้อื่น จนลืมให้ตนเอง ตัวเราเองต้องมีบุญบารมีแก่กล้าจริงๆ จึงจะช่วย และให้ผู้อื่นได้ควรสวดอิติปิโส เลยอายุ1จบ มีเวลาขอให้ไปปฏิบัติธรรม ฝึกวิปัสสนาด้วยจะเกิดผลเร็ว โทสะจะน้อยลง ควรแผ่เมตตาให้มากๆ วันละ 10 ถึง 30 ครั้ง การแผ่เมตตาที่ได้บุญนั้น ท่านพระธรรมสิงหบูราจารย์แนะนำว่า ถ้าจะกรวดน้ำต้องกรวดน้ำลงดินทุกครั้งวันละ100 ครั้ง เจ้ากรรมนายเวรจะหาย100 เท่า100 วิญญาณ หรือสมาธิกำหนดอธิษฐานจิต ด้วยความตั้งใจ ประกอบด้วยความมีสติ และสัมปชัญญะแผ่เมตตาออกจากลิ้นปี่ แล้วอุทิศส่วนกุศล จากจักระหก หรือบริเวณตาที่สามที่กลางหน้าผากต่ำลงเล็กน้อยจะได้ผลมากขึ้น อุทิศบุญใช้กับผู้ตายนำส่งบุญ ใช้กับผู้ยังมีชีวิตอยู่ถวายบุญกุศล ใช้กับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแก้กรรมให้ตนเองได้ผลเร็วขึ้น วิบากกรรมของแต่ละคนล้วนแตกต่างกันไป บางคนป่วยโดยไม่ทราบสาเหตุ บางคนตกงานบ่อย บางคนลำบากมาก หากินไม่คล่อง บางคนลูกเกเร วิบากกรรมนี้ ตามมาหลายภพชาติ ซึ่งมีส่วนทำให้เราเกิดมาแตกต่างกัน แต่อย่าเพิ่งสิ้นหวังหนทางในการบรรเทาวิบากกรรมนั้น มีซึ่งอาจทำได้หลายวิธีดังนี้ เวลาเราทำบุญ หรือทำความดีทุกครั้ง นอกจากบุญที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนา เช่นการใส่บาตร การถือศีล แล้วการพูดคุยที่ช่วยให้ผู้อื่นสบายใจ การสนทนาธรรม การให้ทำทาน การร่วมบริจาค หนังสือธรรมะ ชี้แนะแนวทาง แก้ไขปัญหาชีวิต ให้กับผู้สิ้นหวัง การทำความสะอาดห้องพระ การถวายน้ำเปล่าเพียงหนึ่งแก้ว ให้กับหิ้งพระ การอนุโมทนา การทำความดีของผู้อื่น โดยการใช้จิตน้อมไปทางบุญกุศล การกวาดใบไม้ ทำสวน ทำความสะอาด ห้องน้ำ หรือของส่วนรวม การดูแลคนแก่ เด็ก การที่เรามีจิตใจดี หรือตั้งใจดี ทั้งหมดทั้งมวลนี้ ล้วนเป็นกุศล และเป็นบุญทั้งสิ้น ให้ตั้งนะโมสามจบ ข้าพเจ้าบอกชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิด ข้าพเจ้าขอตั้งจิตถึงบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลก รวมถึงองค์เทพองค์พรหมที่ปกปักรักษากายสังขาร วิญญาณลูกอยู่ วันนี้ลูกตั้งจิตถวายบุญที่ทำ เช่น ใส่บาตร ถือศีลสวดมนต์ ให้ทาน ลูกขอถวายบุญกุศลนี้ แด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ นำส่งบุญให้ลูกเจริญขึ้น ทั้งการงาน การเงิน และความรัก ให้ลูกมีเดช ปัญญา โภคะ ความสมบูรณ์ทุกภพทุกชาติ และขออุทิศบุญกุศลนี้ ให้กับเจ้ากรรมนายเวร ทุกภพทุกชาติ รวมถึงวิญญาณที่ตามมาทุกผู้ทุกคน ศัตรูหมู่มาร หรือหมู่พาล คือมนุษย์ เช่น บริวาร ญาติมิตร คนรับใช้ สามี บุตรธิดา ทุกภพทุกชาติ ขอให้ได้รับมหากุศลนี้ รับแล้วขอให้อโหสิกรรมซึ่งกันและกัน ให้ขาดจากกัน ณ เดี๋ยวนี้ บัดนี้ขอให้ข้าพเจ้ามีบุญบารมีสูงขึ้นเรื่อยๆ เพื่อช่วยสังคมให้สูงขึ้น และสร้างคนให้เป็นพระต่อไป และให้เกิดปัญญาทางธรรม สมบูรณ์พูนผลทุกอย่าง ด้วยบุญที่ทำนี้เทอญ สาธุ ก่อนตักบาตรควรอธิษฐานโดยนั่งหรือยืนก็ได้ แล้วแต่สถานที่จะอำนวย ยกสิ่งของที่จะถวายขึ้นเสมอหน้าผาก แล้วอธิษฐานตามที่ต้องการที่ชอบธรรมเป็นภาษาใดก็ได้ จะว่าในใจหรือออกเสียงเบาๆก็ได้ จากนั้นจึงถวายอาหารบิณฑบาตด้วยความเคารพ ถ้ามีดอกไม้ธูปเทียน ให้ถวายหลังจากที่ถวายอาหารบิณฑบาตเสร็จแล้ว ถ้าเป็นสตรีให้วางดอกไม้ธูปเทียนไว้บนฝาบาตร เมื่อพระท่านปิดบาตรแล้ว สุดท้ายนี้นอกจากที่เราจะทำบุญใส่บาตรแล้ว การทำความดี คิดดี พูดดี เรื่องดีๆก็จะมาสู่ตัวเราเองค่ะ ขออนุโมทนาบุญ และกราบขอบพระคุณครูบาอาจารย์ทุกท่านที่ให้คติธรรม และข้อคิดในการดำเนินชีวิต และขออนุโมทนาบุญกับกัลยาณมิตรทุกท่านที่ได้รับฟังคลิปนี้ ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆ และมีความสุขทุกท่านค่ะ สาธุ